เรามาแถวหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะครับในย่านบางบัวทองครับช่วงสูตรประจําตระกูลนะครับคุณผู้ชมมีสูตรอะไรเนี่ยบอกเราเลยครับเราไปทุกที่เลยนะฮะอย่างวันนี้ใครที่ชอบทานไก่นี่ไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าเมนูที่เขาส่งเข้ามาวันนี้น่าสนใจมากจะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับช่วงสูตรประจําตระกูลอย่างที่เปิดไปครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบทานไก่เนี่ย พลาดไม่ได้เลยเมนูนี้นะฮะสุดยอดเลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนําตัวเองหน่อยชื่ออ่าชื่อหนูไมค์กัญญาประสิทธิ์ค่ะวันนี้จะมาทําเมนูชื่อว่าไก่ใต้น้ําไก่ใต้น้างงไหมคุณผู้ชมไก่ใต้น้ําเป็นยังไงเราเท้าวความไปนิดนึงก่อนว่าเมนูนี้เอามาจากไหนฮะพ่อกับแม่ค่ะ ทำกินบ่อยไหมฮะบ่อยค่ะไก่ในวิธีการเลือกต้องเลือกไก่แบบไหนกรณีที่ไม่มีไก่บ้านนะคะอ่าเราเอาไก่เหนียวไก่เหนียวนะไม่ต้องแก่มากอันนี้เอาผิวนวลอย่างนี้ไม่ต้องเหลืองเข้มไม่ต้องเหลืองเข้มใช่ค่ะอ่าทีนี้มาดูเครื่องปรุงบ้างมีน้ําาลน้ำตาลซอสรุ้งราเอสซีอิ๊วขาวผงปรุงรสอันนี้พริกแห้งต้องใส่พริกแห้งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะถึงจะอร่อยแล้วก็หอมแดงกระเทียมกระเทียมไทยของเราจ้า เครื่องเคียงเครื่องเคียงก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะตะไคร้ค่ะใบมะกรูดถ้าจะเพิ่มความแซบซาหน่อยก็คือกระเพราเดี๋ยวเรามาดูนะไก่ใต้น้ําทํายังไงเชิญพี่หนุ่มเลยครับเริ่มต้นใส่พริกไก่ใต้น้านี่ส่วนมากอ่ะคือรสจัดนะคะน้าก่อนกที่2ก็คือกระเทียม3หยิบมือก็ได้สามหยิบมือก็ได้อ่ะแล้วก็หอมแดงนะคะหอมแดงนี่จะเยอะหน่อยนะคะเพราะมันจะดับกลิ่นคาวนะคะหอมแดงไม่ต้องแกะเปลือกเลยใช่ไหม ไม่ต้องค่ะไม่ต้องอย่างนี้เลยใช่ค่ะละเอียดขนาดไหนฮะคุณหนูไม้หยาบๆยาค่ะไม่ต้องละเอียดมากใช่ค่ะโอเคค่ะได้ส่วนผสมแล้วปิ้งนี่ไปขโมยหม้อหลังบ้านมาให้ขั้นแรกนะคะเอาไก่ลงไปวันนี้เราทาประมาณจานหนึ่งนะประมาณจานหนึ่งค่ะแล้วเอาไก่ลงนี่ก็เลือกเอานะถ้าเกิดว่าให้ข้างบ้านแล้วก็เป็นตีนเป็นตีเป็นอะไรมั่งรึ่งในอะไรอย่างงี้เนะถ้าเกิดเราตีนั้นก็เป็นน่องเป็นอะไรเก็บเอาไว้เงี้ยแล้วก็พริกลงไปคลุกเลยที่ทําที่ทำไวเมื่อกี้นะคะลงไปคลุกเลย น้ำปลาไอซอสซอสซอสปรุงรสนะคะอ่าสีขาวใช่ไหมอ่าอันนี้น้ำปลาน้ำปลาค่ะครับผมผงปรุงอันนี้ผงปรุงรสนะคะชงวับแล้วก็คลุกเขาให้เข้ากันนัวแน่นอนนัวแน่นอนใส่ขาลงไปนะคะใส่ขาลงไปตะไคร้ตะไคร้เป็นคนจังหวัดเลยนะส่วนผมไม่ใช่คนเลยหน้าก็เลยไม่เหมือนคนเลยตะไคร้นี่ใส่ประมาณสองหัวนะคะมันจะได้ดับกลิ่นคาว ใบมะกรูดนะคะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆใบมะกรูดนี่ต้องฉีกไม่ฉีกมันไม่หอมเพมันเป็นเมนูที่น่ากินแล้วก็ต้นหอมนะคะครับหั่นประมาณเท่านี้ใส่เข้าไปใช่ต่อไปผักชีรากใส่เข้าไปอ๋อนี่รมควอยู่ในไก่แล้วอ๋อไก่นี่ไปหมักกับรากผักชีด้วยนะอย่าลืม แต่ส่วนมากพ่อแม่ทําให้ทานนะเนาะแต่ก่อนมันผักอย่างนี้มันไม่มี<ช>ส่วนมากก็เป็นผักอีตูอย่างนี้บ้านนอกอันนี้ผักอีตูคือใครอะ่ะใบแมงลักค่ะอ๋อใบแมงลักใช่ไหม <c oughs> ตกใจเรียกผักอีตูแง,เ,ง <c oughs> เลย <c oughs> เพิ่ม<อ>ความแซบความร้อนก็คือกะเพราะคะฉ <c oughs> ีกใส่เข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมหม้อที่ไม่ต้องใส่ค่ะมาดูความเป็นไก่ใต้น้ไก่ใต้น้ำว่ามันจะออกมายังไงนะคะ โอเคไก่ที่เราคลุกกับเครื่องเทศในหม้อไม่มีน้าใช่ไหมไม่มีน้านะคะไม่มีน้าเลยนะในหม้อไม่มีน้ำไก่ที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะคะก็ใส่ลงไปในมอคนอีสานบ้านเฮาเด้อครับไม่มีหม้อนี้ไม่ได้เด้อครับเพราะว่าเป็นหม้อที่ชิมอาหารเยอะมากไม่ว่าจะทำอะไรกินก็ตามใช่ค่ะหายนี่เป็นเรื่องเลยคนอีสานไม่หม้อใบเดียวสารพัดประโยชน์หม้อก็มาไว้ตรงอ๋อแล้วใส่น้ำข้างบนใช่ใส่น้ําข้างบนประมาณนิ้วหนึ่งประมาณก็สองข้อหนึ่งนี่ไง ไก่ใต้น้าใช่ค่ะข้างล่างคือจะไม่มีน้ําเลยไม่มีน้ําเลยนะใช่โอเคแล้วก็เปิดแก๊สนะคะเราก็ปล่อยให้มันต้มแบบนี้ใช่ไหมฮะใช่ค่ะแรกๆนี่ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะไฟเบาๆก่อนยังนะยังไม่สุกแต่จะมาบอกว่าพอมันได้ที่ต้องคนเนาะใช่ค่ะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะไหม้ก้นหมอ้อก็มีการคนด้วยโอ้หอมเลยว่าไฟเบาๆจ้ะ คนไปเรื่อยๆ <Okay. S 1> นะโอเคเราทําอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนกระทั่งไก่สุกนะผ่านไปสักระยะนะคุณผู้ชมครับมีทริคอีกแล้วก็คือว่าถ้าเกิดว่าน้ํามันเดือดหรือว่าเริ่มร้อนมีไอขึ้นนี่ต้องเอาทิ้งหรอใช่ค่ะต้องเปลี่ยนค่ะถ้าไม่เปลี่ยนนี่คือ ข้างหลังข้างล่างอ่ะไก่มันจะไหม้เอ้าเหรอใช่ค่ะปล่อยน้ําเดือดไม่ได้นะคือปล่อยพอน้ํามันเริ่มร้อนปุ๊บต้องเทออกเอาน้ําเย็นเปลี่ยนใช่ค่ะอ้าวนี่เป็นคลิกน้านี่เป็นคลิกนะอ้าวเทน้ํเทน้ำออกนะคะอ้น่ากินมากว้าวแล้วเราต้องเทน้ําเย็นลงไปแบบนี้เทน้ําเปลี่ยนลงไปขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งเหมือนเป็น เป็นการจับเวลาไปในตัวนะครับคุณผู้ชมใช่ค่ะออาคุณผู้ชมกลับมาใหม่มีทิกอีกแล้วต้องทั้งหมดกี่ครั้งนะสค่ะสามครั้งนะครับต้องเปลี่ยนน้ำนะฮรรวมหมดต้อง3าครั้งอ้าวนี้ร้อนอีกแล้วต้องเอาออกแล้วต้องเอาออกค่ะเอาออกแล้วโอ้โหดูดิดูดิดูดิเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่าเนาะน่ากินจริงจิอ่าเติมน้ำอันนี้ครั้งที่สามนะคะที่สามสุดท้ายแล้วนี้จับเวลาไปในตัวเอาแล้วคุณผู้ชม น้ำเริ่มร้อนอีกครั้งหนึ่งสุกแล้วนะเอาออกกันนะค่ะว้าวนี่น,นี่ตอนนี้น้ําไก่น้ําอะไรเครื่องปรุงมันออกมาแล้วแล้วมันน่ากินมากๆเลยอะ่ะผมตักใส่จานเลยนะได้ค่ะ,ะคุณผู้ชมดูนี่ไก่ใต้น้ํามันสุกแล้วโอ้ยเป็นตาแซบเด้อเขาขอ,อ,อบอกนะว่าว่าน้ำมันอนะ่ะอย่าทิ้งคุกข้าวอร่อยมากใช่ค่ะผมขอกินเน,เนื้อเลยนะ หมูนี่สักยันมาหรือเปล่าเนี่ยหนังเหนียวมากต้กุณไก่ม่นไก่หนังเหนียวอ่ะเหมาะปาร์ตี้มากเลยใช่ค่ะเพราะมันแซ่บมากคุณผู้ชมแล้วไก่ถูกพอดีขาวแล้วตามน้ําสุกหมดครบเลยไก่ไม่อาจจะหนังเหนียวหน่อยใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นไก่บ้านอ่ะมันจะไม่เหนียวอแต่เราหาไม่ได้นะ้เทพบางเดียใช่ค่ะน้าน้าน้ําชิมน้ำหน่อย ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับป,ปะดนเฮ้ย hey! สับป,ประรดเฮ้ย hey! สับป,ปะเลอเฮ้ย hey! สับตะไคร้แ hey! ่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ